นะคะ
เออ
Action
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราจะมากินปลาย่างกับส้มตำแล้วก็ผักแล้วก็ไข่ปลาตะเพียนแล้วก็ข้าวปุ้น
เออเอาคิวแม่นะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายซื้อผู้สุคนจ้า พบกับมอมอค่ะ มือนี้พามากินเขาอยู่ทงสูป้าค่ะมือนี้นี่ได้ป้าด้ำคือลือ จีป้านะคะ กินอยู่ทงมากมากค่ะ พี่น้องกินน้ำการมาเด็กน้อย
พี่วีสวัสดีก่อนพี่วีสวัสดีก่อน
อ่ะพี่วีสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
อืม
อ่ะโอเคลุยเลยนะคะ
แต่
เขาเว้นตอนนี้เวลาเกือบสี่โมงแรกแล้วจ้า
ฝนตก
นะคะ เออ
เมื่อกี้ฟ้าร้องหุ่มหุ่มหุ่ม
เอากินเลยนะคะ นี่ผักเกษตรทงทงบักเขือทงทงค่ะ อันนี้ไข่ป้าตะเพียน นี่ อืม
ไม่ใช่คงคงหรอกค่ะเก็บ
เอาลุยเลย จ้วงเลยนะคะ อืมเอา
ก็อืม
เอาแบ่งแบ่งไปทางนั้นอ่ะพี่บอบบีโอ้ยแมนดี้เด็กหน่อยยากค่ะ นี่แหละมันแสบๆมาก
อืม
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 ไปไหนน้องไปไหนบอ
แบบแบบแบบ
อืม
แซ่บไปน้อง
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
อืมอร่อยแน่ๆนะกินกินข้าวปุ้น
เออ เอา
เอากิน
อืม เป็นสลูนวุ่นวายจักหน่อยค่ะ เด็กหน่อยอยาก กินน้ำกันเนี่ยแสบดี
คุณแม่มองมองไม่ให้หนูกินไม่ได้
อืม
นะคะท่านผู้ชม
เบิ้งเบิ้ง
อืมจะกินแล้ว
อืม โอ้ยป่า
อืมอืมอร่อย
อืม อืม นี่
ก็ดูให้ก็ดูไม่ดีเลย
อืม เอาเอา
อืม
โอ้ย นี่ อืม เบิ้งเบิ้งนี่มากินแบบนี้ฮ้อนๆอ้าวบาวี่ เอากลางออก เอาเอาเปลี่ยนทางกันได้อ้าว
อื
เฮ้ย เด็กหน่อยก็หูอยาก
ม
อืมอ้าวเอาเอาไข่ปลาไปทำผุดสันโอ้ยเดี๋ยวมันอยากน้ำเด็กหน่อย อืม
นี่มันคือไข่ตะเพียนหรอวะ
อืม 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 ผู้เฒ่าแล้วจับป้าพระท่านแหลวอยู่ค่ะ นี่ อืม
ขอน้ำเด้ขอน้ำ
เอ้ย
กับอันนี้ไพ่มาตั้งไก่กันนะเถอะ
อืม
มามามามันมาสุลงสุล่าง
อืม อืม
อยากอะไรดี
อร่อย
มีประโยชน์
โอ้ยหอนๆเลย อืมปลาดุก โอ้บะแม่นปลาดุก
อืม
ปลาคอจ้ะปลาคอโอ้ยหอนหอนหอนโอ้ยหอนหอนเลยพี่น้องเอ้ยมามาแสบน้องกันค่ะ ปีหนึ่งสิได้กินเดือนหนึ่งอืม
อืม
เออนี่ขอในเรือขอในเรือบาวี่เออ อืม ตอนแรกก็ว่าไม่อยาก
เป็นไง
อืม
แต่คุณแม่มามามาถึงแล้วหิวก็ต้องกิน
อืม
เป็นไงบ้างบ่าววี
อ๋อครับ
แซ่บไหม
อืมน้ำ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 
เอา เอาปลาเอาอืม เล็กหน่อยกันอยาก อืมเอา อืม อร่อยมากที่เขายุทธงจ้ะ เอ้ย
คือบ่เมื่อน้องเขารออัน
โอ้ยหอนหอนหอน
เขากำนี่
เอา อุ้ยไส้มัน อืม
โอ้เป็นน้ำจ้ะ
โอ้ยังอยู่อยู่
อืม เอามาขอคิวแม่มามอยกแน่ เอ้ย อืม เล็กหน่อยก็ยากผู้ใหญ่ก็หิว มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน น้องเอ้ยปีหนึ่งเด็กกินเธอหนึ่งเด้อสู่ป่าสะนี่
ไปตอนตำรวจมาขึ้นแม่ได้ยังเสียเอาของปลาไปได้
อืม บะเขือย่าปูอ่ะ อืม เอา
จะมาไล่เขาเลย
เอาหนู
เรากินปลาทีเดียวกัน
อืม
อ๋อ
เอา
หมดแล้วนะ
โอ้ย ปลาคอ สองตัวโลเนาะซ้ำนี่ ดำโผดกินหนังบ่ได้ เอ้ยนี่นี่แค่แน่แค่แน่ อืมลอกหนังออกอ้าวเล็กน้อย
เอาหนังมากินเอาหนังมากิน
บ่ เออกินหนังอะไรอยู่บ่ โอ้แค่แน่อยู่ บาวี่ของกินหนัง อุ้ยเด็กหน่อยปิดเทอมค่ะ
ทำยังไงบ่าววี
เอาเร็วๆ
มองกล้อง ใหญ่ๆ อ๋อ
เอา อืม
แน่
ลุกไปใส่แล้วบ่นี่
โอ้เส้นยาว
เอา โอ
อืม้
ย จังไหนแล้ววันนี้บาวี่
โอ้ย
โอ้ย
หนูกินคำใหญ่ๆหนู
แล้วขอบคุณแน่ๆค่ะ ตากล่องเอ้ยขอบคุณแน่
ขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ โอ้ย
ขอบคุณจ้ามานี่แน่ขอบคุณ
เด็กหน่อยนี่ก็ญาติคุณแม่มอมอกินเนาะ อ้าว โอ้ยมันแสบแล้ว กินกลางถุงเอาใส่น้ำลงไปเออ อืม โอ้ย เบิ่งสมคงจีดจานแห้ง มีทงมีทามีหอตอนไปแหละ
ให้ก็ได้ค่ะขอโคคี
โอ้ย ลองเอาดอกคักโคกันค่ะ
อยากรับส่งดีเลย
อืม อืม เยี่ยมเยี่ยม อ้าว อืม
เรียกว่าปลาเพชรเนี่ย
อืม
เอาไปไว้เลย มาแม่
อืม สุดยอด
โอ้
ไข่ปลา
นะ
อืม อืม อ่ะซอยเป็นเด็กหน่อย แซ่บมาก อืม
คือจริงๆแล้วไม่หิวใช่ไหมนี่แสดงเฉย
อืม อีเหลือ ตอนแรกบ่หิวเลย ตอนนี้ก็บ่หิว ต้องทำเพื่อท่านผู้ชม อีหลีไม่ตัว
นะ
ปลาก็ได้มาแล้วสองตัว
อืม
คำใหญ่ๆหนู หนูคำใหญ่
อืม อืมฝนกำลังสิตกพี่น้องเอ้ยนะคะสูบซาแล้วฝนกำลังสิตก แค่แน่อยู่
รีบกินรีบกิน
อืม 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 อร่อยเด็ดมาก มาด้วยค่ะ เจ็บแจ๊
คำติดปากคุณแม่เขาว่าอะไรคะหนังฟองป้ายเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
มาค่ะพี่น้องฟังไป สู่ผู้สุคน แซ่บๆ
ที่จังหวัด
อืม
สุรินทร์
จ้ะ อืม บักเขือเทศกะอืม
อำเภอโนนารา
บักเขือหน่อย อืม
อืม
โอ้ยมีตำพริกเลยปะเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม บาวี่ไปละ เล็กหน่อย อืม ขอบคุณอ่อนๆ
อืม
อืม อืมแซ่บปะ ตอนแรกก็ว่าไม่หิวหรอกค่ะนี่โอ้ยกินไปแล้วกินลม บาย เสียวบายบาย อืม ไปเดี๋ยวไว้ก่อนมึง โอ้ย ปลาคอหรือปลาช่อน ทำยังไงเบิ่งกันนะ อืม เกลือ อืม อืม
เขาที่ปลา
จ้ะ อ้าว เหลือเด็กคนหนึ่งท่านอิ่ม อืม หวานแห้งค่ะ
อืม
จีเอา
สุกนะนี่ใครว่าไม่สุก
อ่ะน้องไปนะพี่
ฮะ
สุก
โอ้เด้อ
สุกแห้งโผดเนาะ
เอาลูกสายใหม่แม่เก็บของมือ
สุกแห้งโผดมันเลยบ่หวาน หวานเป็นไดสนิทพอดี
อันนี้สุกเกินไปไหม
อร่อย เอ้ย อืม
ยายลาไปแล้วเราจะไปหลับ
อืม
ต่อไปนะพี่เอารถไฟใหม่แม่มาคนมาเขา
อืม ใหญ่มาก โอ้ยปลาไข่บ่เนี่ย ปลาคอไข่ค่ะ อืมใส่ปลา
กินน้ำเสียกินหมูน้ำ
แบบยังไง
กินเลย
แม่คะคุณแม่ไม่กินปลาแล้วคุณแม่ใส่
ขมขม
เอ้ย
ทำไมเหรอคะ
กินได้กินได้แบบนี้แซ่บค่ะ
อืม
อืม มอซ้ายโหดเลย เจียว
ขมนั่นน่ะ
แม่ลูกเดียว
ไม่เอานี้ออกขม
บอค่ะหนูแซ่บ
ทำพี่เอง
ใส่ดินด้วยนี่แหละเขากินแบบนี้แหละถ้าใส่ปลาย่างอ่ะ โอ้ย อืม อืม อืมอำลำอร่อยอร่อย แซ่บแห้ง อืม กินแบบไทยบ้านเฮา อร่อยอร่อย อืม เมดเลยเครื่อง อืม ไปไหนหนู
อะไรคะ
เอาพอแล้ว
อืม
สิบ
อืม
อืม
สี่นาทีแล้ว
อ่ะ โอเคแซ่บน้ำกันค่ะ ไปแล้วค่ะมื้อนี้
บ๊ายบาย